อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ EP เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ละ เยอะ วันนี้เรามานำเสนอ MAXSKY อีกรอบนึง เราอัปเดตไปหลาย ๆ อย่างเนาะชุดอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวเราจะถ่ายดู 2 ชุดเลยแล้วกันวันนี้เนาะเอาเป็นชุดแรกการใช้งานด้านล่างก่อน เป็น off grid pure ๆนะ100%ที่นี่นะแผ่นผมก็ไม่รู้ว่ากี่กิโลวัตต์มันเยอะมาก ส่วนอินเวอร์เตอร์ off grid อะประมาณ 24 กิโลวัตต์ on grid อีก 8 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างแล้ว ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะมารีวิวอินเวอร์เตอร์ off grid 6.2 กิโลวัตต์ที่มันขนานได้ที่เป็นกระแสในตอนนี้ครับว่ามันมีอะไรบ้างเดินตามมาเลยครับ เราจะเก็บไว้ในตู้ครับ ตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้เนาะ
อืม
ก็
ข้างในก็ติดแอร์ไว้
ติดแอร์ครับ
24 ชั่วโมง
ใช้มากี่ปีแล้วชุดนี้
ก็ประมาณ2 ปีกว่าละ
แต่เราก็มีอัปเกรดบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่หลักๆก็ของเดิมก็ยังอยู่ ตามเข้ามาครับ โดยชุดนี้เหมือนเดิมครับเราให้ดู off grid ก่อนดีกว่า off grid เป็น 6.2 กิโลวัตต์เนี่ยครับขนาดกัน4ตัว
อืมสี่เครื่อง
ที่เป็นกระแสตอนนี้คือผมเอามาลดราคาไม่ใช่ครับ ก็มีไม่เยอะครับ ที่ลดราคาเพราะว่ามันมีน้อยละ ก็คืออยากจะลบออกให้หมดก่อน แล้วว่ารุ่นนี้ครับใช้ Wi-Fi แบบนี้ ตัวนี้เขาใช้แอปอะไรนะ
Smart ESS
Smart ESS ครับ ตัวนี้สามารถใส่ Wi-Fi ได้ครับ
อ่า
ดูช่องแบตก่อนครับ แบตเนี่ยครับเขาใช้เป็น
อ่า ครัวบาร์
หางปลาโปกลงไปอย่างนี้ครับ
อ่า
มันไม่มีการต้องมานั่งขัน
เสียบ
เสียบ
นั่งเสียบอีกแบบหนึ่งนะครับ
ดีกว่าเยอะครับแล้วเนี่ยครับ
อ่า
การขนานของเขาเนี่ยครับ4ตัวขนานได้สบายมาก
แล้วเวลาตั้งค่าก็ตั้งค่าง่ายนะเครื่องเดียวก็ถือว่าตั้งค่าได้หมดเลย
ตั้งทีเดียวตั้งตัวแม่เสร็จก็สามารถใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับว่าเครื่องนี้ใช้โหลดอยู่ที่เท่าไหร่นี่ชาร์จลงมา 7 แอมป์เลยนะครับ เนี่ยที่ 256 โวลต์นี่ 7 แอมป์ชาร์จลงแบตประมาณ 2,000 วัตต์เนาะ
อืมประมาณ2,000 วัตต์
ตัวละ 2,000 2,000 เนี่ยครับก็ชาร์จลงมานี่
ครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ประมาณ8,000วัตต์
เนี่ยครับแบตเต็มจะเต็มละเดี๋ยวผมก็จะชาร์จรถไฟฟ้า
แบต ดูแบต ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 50 87%
เดี๋ยวเราแบตเต็มทั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาชาร์จรถไฟฟ้าต่อเมื่อกี้ก็เพิ่งปลดไป
ช่วงนี้ไม่มีแดดนะ
ครับแดดมันน้อย
ฟ้าครึ้มฝนตก
ถามว่ารุ่นนี้ใช้ดีไหมผมเลยบอกเลยว่าดีมากทำไมถึงเอามาลดราคา เพราะว่าอยากคืนกำไรให้ลูกค้านิดนึง รุ่นนี้ ก็มีไม่เยอะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะที่เอามาลดผมใช้เองใช้จริงเนี่ยครับ
ราคาเต็มเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้
ราคาเต็มอยู่ที่ 23,500 บาท ผมลดลงมา เพราะว่า ก็อยากจะคืนประมาณ10เครื่องเอาพูดตรงๆเลย ใครมาก่อนได้ก่อนเนาะชุดนี้
อ่า อืม ใช่
เนี่ยครับ1 2 3 4เนาะ
อ่าแล้วฝั่งนี้คืออะไรครับ
อ่ะต่อมานี่เนี่ยผ้าเดี๋ยวผมจะอธิบายผ้า off grid เนาะ 4 ตัว 6.2 คูณ 4 ก็ประมาณ 24 กิโลวัตต์ 25 กิโลวัตต์เนาะ ต่อมาครับภาค on grid ของเรา มาดู
แล้วปัจจุบันตรงนี้มีการไฟฟ้าไหม อ่า
การไฟฟ้าที่นี่ไม่มีครับ 100% เพราะว่าเราไม่ได้ลากสายลงมาเลย เดี๋ยวเราจะอธิบายฟังว่าทำไมเราถึงมี on grid ด้วย on grid เราอ่ะอันนี้ตัวนี้ 2,000 วัตต์ครับส่วนแต่ตัวนี้ศูนย์ <laughs> เพราะว่ามันเหลือแล้ว
มันเหลือ
ตอนนี้ 2,000 วัตต์
ตัวนี้คือที่มันไม่ยังไม่ทำงานเพราะว่าเรายังใช้โหลดน้อย
ตัวนี้ นี่0 วัตต์เลย
0 วัตต์ 0 วัตต์ 0 วัตต์ทำงาน2ตัว ถ้า ฝั่ง off grid
อธิบายเลยครับ
ถ้าฝั่ง off grid ทำงานเยอะนะครับ มันถึงจะทำงานเต็มระบบนะครับ ตอนนี้เราใช้โหลดแค่นี้นะครับ ให้ on grid มันช่วยไปนะครับฝั่ง
เดี๋ยวผมเปิด
off grid มันยังไม่
แอปให้ดูด้วยนะ เราจะมีแอปอยู่2ชุดนะครับ ชุดนี้ก็ ที่เราใช้งานที่บริษัทเราเนาะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ on grid 3ตัวก็ผลิตอยู่ประมาณ 4,000 วัตต์นะครับนะ อันนี้ ประมาณ 3K ผลิตได้อยู่ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ที่มันดึงอยู่ รวมกันก็ 5K นะครับนะ
อ่ะนี่ครับ
คิดว่า
นี่แอปเขาเห็นไหมครับตรงไหมฮะ
แอปเขาก็อยู่ประมาณนี้
5K
โอเค
ประมาณ 5K เนาะ5,000 วัตต์นี่ดูเลขข้างล่างก็ได้ครับ 5,000 วัตต์ สวยงามครับ
ประมาณนี้
โอเค ต่อมา on grid ก่อน on grid ที่มาเกาะเนี่ยครับเขาจะมาเกาะชุดนี้นะครับ
ชุด off grid
ชุดนี้เป็น switching นะครับ switching ไม่ใช่หม้อแปลงครับ แต่เขาสามารถเกาะได้ โดยที่เห็นไหมครับว่าต่อให้ off grid ไม่แทบไม่ทำงาน เขาก็ไม่มีการเสียหายที่จะดันไปกลับ เพราะว่าชุด on grid อ่ะเขาจะมี CT คล้องเพื่อ
ไม่ให้มัน
ป้องกันการไหลย้อนเนาะนะไม่ให้เขาย้อนกลับมาที่ on grid ทำให้ switching เสียหายได้ อันนี้เขาไม่ย้อนแน่นอน ครับ
จาก on grid ไม่ให้มันย้อนไปฝั่ง off grid นะครับทีนี้ฝั่งโหลดมันใช้เท่าไหร่ปุ๊บฝั่ง
ใช่ครับ
on grid มันจะ บายพาสไปให้ใช้ก่อนนะครับ ถ้าเราใช้มากกว่าแสงของฝั่ง on grid นะครับ มันก็จะดึงจาก off grid ไปนะครับ นี่ off grid 4ตัว ครับ อันนี้ก็กำลังจะเอารถไฟฟ้ามาชาร์จนะครับนะ อันนี้รถไฟฟ้าชาร์จอยู่กี่แอมป์ครับ
GEP รุ่นนี้ชาร์จอยู่ 7.2 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 32 แอมป์ครับ
ใช่ใช่ใช่
เครื่องชาร์จตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จ BYD เนาะ
หรือนี้
นี่นะ เดี๋ยวดูนะ
โอเค
ผมเสียบก่อน เสียบปุ๊บ แตะบัตร
ปึ๊บ
รอแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ เริ่มมาละ เริ่ม 0.9 แอมป์แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยๆมา ปื๊ด 17 แอมป์
17 แอมป์
เขาจะค่อยๆขึ้นครับ เป็นแบบระบบอินเวอร์เตอร์เนาะ นี่มาแล้ว 31ละ
31ละ โอเคทีนี้จะตู้จะกินอยู่ประมาณ10เท่าไหร่12
ไปดูในตู้ครับ
กิโลวัตต์ เห็นไหมตอนนี้เต็มที่ที่เขาผลิตนะครับ
นี่ครับ
7.3 นะ 7,300 บวกที่ 1,200 วัตต์นะ ก็อยู่ประมาณราวๆที่ฝั่ง off grid จ่ายอยู่ประมาณ 4,200 นะครับนะ
นี่ on grid ทำงานแล้ว เมื่อกี้
เมื่อกี้เครื่องนี้ไม่ทำใช่ไหม
นี่ครับ
อืม
3,800แล้ว ไปไหนละ นี่ครับ นี่ก็ได้ ดูเครื่องนี้ก็ได้ 2,300 เห็นไหม ผมก็กดไม่ค่อยออกอ่ะ ไปใหญ่ละ อึบอันนี้ total เนี่ยแหละ
นี่แหละ
เมื่อกี้มันขึ้น 2,000 ตอนนี้มันเหลือ 1,400 แล้ว เพราะว่า ใช้ สายเยอะเนาะ ช่วยกันจ่าย 2,600 อ่ะ เมื่อกี้ เนี่ยแหละ เนี่ยครับ
เนี่ย
2,600 ละ ตัวนี้ตอนแรกเห็นไหมครับว่าเขาไม่จ่าย ตอนนี้จ่ายละ ตัวนี้ก็จ่าย ตัวนี้ก็ 2,200 ส่วนเมื่อกี้ตัวนี้ 900 ขึ้นไป
1,200
1,200 เห็นไหมครับว่าเขาจะช่วยกันจ่าย
ตอนนี้ไม่มีแดดนะดูแดดไม่มีเลยครึ้มนะฟ้าครึ้ม
ให้ดูก่อนไม่มีแดด และนี่ครับ off grid ในเมื่อไม่พอ off grid ก็จะมาจ่ายด้วยนี่ เพิ่มเป็น 4,500 ละ
ทีนี้ยังเหลือชาร์จลงแบตไหมเรามาดูกันอีกทีนึง ยังชาร์จแบตอยู่ประมาณลูกละ 11 แอมป์
เรามี 5 ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ NMC ใช่ไหม 218 แอมป์ประมาณ
218
10 เท่าไหร่
11 กิโลวัตต์
11 กิโลวัตต์เนาะ
ใช่11 กว่า
ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 50 กว่านะกิโลวัตต์ 55 กิโลวัตต์
ใช่ใช่ 60 กว่าดิ ใช่ไหม56หรือว่าเท่าไหร่ 56 กิโลวัตต์นะประมาณนี้
56 56อยู่แต่ชุดเนี้ยเราใช้มากี่ปีแล้วนะ
โดยรวมก็อยู่ประมาณ3 ปีกว่า
3เข้าปีที่4เนาะ
ใช่ครับ
ชุดเนี้ยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากชุดเก่ามาเป็นชุดนี้ก็
3 ปี
เราต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเราทุกรุ่นที่เราใช้จริงว่า
ใช่ว่าอินเวอร์เตอร์มันจะเปลี่ยน
เนี่ยครับว่า
ทุก 2 ปีนะครับ
ครับ
ก็จะเปลี่ยนนะครับ
เราเปลี่ยนมาเรื่อยครับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ใช้ยาวๆเพราะอะไรเพราะว่าเราจำเป็นต้องทดลอง
เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ๆออกมาเราก็ต้องทดลองใช้
ทดลองผลิตภัณฑ์เรามาเรื่อยๆครับเนี่ยครับ รุ่นนี้ผมชอบอย่างเนี่ยครับการเข้าหางปลาของเขา ผมว่าโอเคมากเลย
ใช่ สวย
เห็นไหม
ทีนี้ฝาปิดนะครับมันจะมีแบบนี้
เป็นอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันเป็นสีเขียวนะครับสีเหลืองมันไม่มีแล้วนะครับ ปิด
ทีนี้สามารถปิดได้นะครับ แก๊กนะครับ
เห็นครับมันไม่ต้องมีสายแลนออกมาเนาะนี่ก็ตุ่มๆ
ข้างหลังก็ดูดี ใช่ไหม ใช่มันจะมีแหลมๆออกมาจะเป็น Wi-Fi ไง โอเคแคกออกก่อน
สวยงามครับ ต่อไปชุดแรกนี่คือชุดที่เราใช้ในออฟฟิศด้านล่างครับ เดี๋ยวเราพาไปดูชุดออฟฟิศด้านบน ชุดด้านบนเป็น 14 กิโลวัตต์ off grid เหมือนกันครับ โดยเอา AC ชุดล่างเนี่ยไปขนานชุดบนนิดหน่อยคือเอาไปช่วยจ่ายถ้าแบตข้างบนหมด เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ถามว่าเราใช้งานจริงไหมเราใช้งานจริง โอเคครับ ไป อ่ะครับ มาต่อนะครับจากชุดด้านล่างเนาะ ชุดด้านล่างก็เป็น off grid 24 กิโลวัตต์ on grid 18 กิโลวัตต์นะ มาต่อที่ชุดด้านบน ออฟฟิศด้านบน ของเรามีออฟฟิศสองฝั่งเนาะ ออฟฟิศด้านล่างก็คือแบบว่าให้ช่างซ่อมอะไรพวกนี้เขาก็ใช้ไฟเยอะใช้ load เยอะเนาะ ส่วนด้านบนเราจะเป็นเรื่องการโชว์รูมเนาะด้านบน เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเริ่มจากนี่มุมด้านบนของด้านล่างเนาะ เนี่ยครับ เห็นแผ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นับเอากี่แผ่นก็เยอะอยู่ ก็เพิ่งติดเพิ่มเนี่ยครับ ตรงนี้ 12 แผ่นเนี่ย เพิ่งติดเพิ่มไว้สำหรับ test เครื่องลูกค้าครับ เวลามีปัญหาเราก็จะใช้ชุดนี้ในการ test เนาะ ส่วนชุดยาวๆนั่นก็ชุดเดิมครับ ก็ติดมาเรื่อยๆครับ ก็ยังพอเหลือพื้นที่อีกนิดหน่อย เนี่ยใช้จริงครับ ตรงนี้ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงเลยเห็นไหมครับ เสาไฟตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเสาไฟแต่เราไม่ได้ลากสายมาเห็นไหม ตรงนี้ก็เลยใช้เพียวๆครับ อ่ะ มาต่อด้านบน ด้านบนเราจะแบ่งเป็น 2 เครื่องเนาะ เป็นอินเวอร์เตอร์ 7.2 กิโลวัตต์ 2 ตัว โดยชุดแรกนี่ครับ ชุดแรก นี่แดดบังไปแล้ว เราก็จะได้ครึ่งเดียวแต่แบตมันเต็มแล้วตอนเนี้ย ก็เนี่ยครับ string ละ 9 แผ่นครับ 2 string ก็ 18 แผ่นต่อ 1 เครื่อง ส่วนด้านบนเนี่ยครับ เหมือนเดิมครับ string ละ 9 เหมือนกันครับ แล้วก็ลากเป็น 18 แผ่นก็ลากลงไปอีก 1 เครื่อง เราใช้ตอม่อแบบหล่ออย่างนี้ครับ ในการติดเราไม่ได้ยึดลงไปเนาะ แข็งแรงครับ อยู่ทนเลยแหละ ทำมาก็นานแล้วครับ เวลางานที่เราไปติดบ้านลูกค้าที่เป็นแบบ ด่านฟ้าเราก็แบบนี้ก็ได้ครับ ประหยัดด้วยแล้วก็สวยด้วยครับ มันระบายความร้อนดีมากครับ ด้านล่างนี่ไม่ร้อนเลยจับได้อยู่ ท่อเราก็ลากลงไปเนี่ยครับ ตามนี้ลากลงไปเจอสตริงด้านนอก รวมอยู่ตรงนู้นเนาะ เนี่ยครับ 18 แผ่นสตริงละ 9 รับแดดเต็มๆครับข้างบน ด้านบนก็ใช้คุ้มอะครับ สวยงาม 9 แผ่นตอนนี้แผ่นมันถูกมาก ใครอยากติดช่วงนี้ก็แนะนำให้ติดครับ แผ่นมันยังถูกอยู่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ที่จีนขายของเก่าหมดแล้วเขาก็จะขึ้นราคากลับมาเหมือนเดิม ก็ช่วงนี้คว้าได้รีบคว้าเนาะ เนี่ยครับ ด้านล่างด้านใต้แผงเนี่ยดูครับเขาก็เก็บสายไฟประมาณนี้ ใช้ถังปูนหล่อปูนขึ้นมาแล้วก็ยึดเหล็กเอา เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องด้านล่างครับว่าเป็นยังไงเนาะชุดนี้ครับผมอ่ะครับ มาต่อด้านล่างครับ หลังจากที่เราแบ่งเป็น2 string 2 string 1 เครื่องนะครับ ก็เป็น2เครื่อง2 string ก็เนี่ยครับ2เครื่อง2เครื่องเนาะ2 string PV 1 2เข้าเครื่องที่1 ที่อยู่ชั้นล่างเนาะ PV 3 4 เข้าเครื่องที่2อยู่ชั้นด่านฟ้าเนี่ยครับ ลงมาก็เนี่ยครับ เริ่มแรกเราก็จะผ่านฟิวส์ผ่านเบรกเกอร์แล้วก็มี surge เนาะเหมือนกันเหมือนเดิมครับ ก็ผ่านฟิวส์ผ่านเบรกเกอร์แล้วก็ surge เนี่ยครับ แล้วขาออกของอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็จะมีชุดเนี้ยครับ เป็น AC เนาะ32 แอมป์เนี่ยวิ่งมาผ่าน Sino timer เนาะมันก็ใช้แบบป้องกันแบบอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟเกินไฟขาดอะไรเงี้ย หรือไฟไม่พอ 220 โวลต์เขาก็จะตัดนะเนี่ยโดยรวมเนี่ยออกจาก string อ่ะของตู้ PV เนาะมันก็จะวิ่งอะครับ เห็นสายไหมครับเขาจะวิ่งวิ่งมาเลย แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยครับ เข้าอินเวอร์เตอร์หนึ่งแผงหนึ่งชุดหนึ่ง string อะประมาณเนี้ยครับ360 โวลต์364 โวลต์โดยประมาณนะ ก็ส่วนอันเนี้ยด้านล่างเนาะด้านล่าง ชุด string 1 2ประมาณเนี้ยครับ ส่วนด้านบนเห็นไหมโวลต์มันสูงกว่า เพราะว่าแผงมันไม่โดนอะไรบังเลยก็ 380 โวลต์เลย 9 แผ่น 550 วัตต์ 9 แผ่น ลงมา เข้ามาชุดนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 14 กิโลวัตต์ 14 กิโลวัตต์ 14.4 กิโลวัตต์ หรือ 7.2 กิโลวัตต์ 2 ตัวขนานกัน เนี่ยครับ ขนานกันลงมาเสร็จแล้วก็เอาไฟอ่ะมารวมจ่ายเนี่ยครับ เห็น AC ที่เขาลงมาปะเนี่ยครับ ลงมา วิ่งเข้ามาแอบด้านบนเลยครับ แล้วตัวนี้ก็ลงมา วิ่งเข้ามา มาเจอกันนี่ที่ตู้นี้ครับ ตู้นี้ตู้ ATS นี่ตู้ ATS ตู้ ATS ก็ตู้นี้ก็เห็นไหมครับว่าเขาจะวิ่งมาเนี่ยครับ ตู้หนึ่งลูกมันไม่เท่ากันเนาะเนี่ย6แอมป์4แอมป์อะไรเนี่ยก็นิดๆหน่อยๆเอ้ยนี่ขอโทษครับ นี่คู่นี้ครับเนี่ย2แอมป์2แอมป์เนี่ยครับ ชุดเนี้ย คู่เนี้ยผ่านมาครับ เสร็จแล้วเขาก็มารวมกัน เห็นไหมครับ สายที่วิ่งมาเนี่ยมารวมกันนี่แล้วออกไปใช้ โดยอันนี้คือแอมป์รวมที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยครับ4แอมป์โดยแบ่ง2แอมป์2แอมป์เนี่ยครับ รวมกันเป็น4แอมป์ผ่านเบรกเกอร์สไน ABB ก่อนออกไปใช้งานเนาะเนี่ยครับ เข้าไปโหลด เนี่ย AC 12 เห็นไหมครับ ที่มันมารวมมาเนี่ยครับ มันก็วิ่งมาผ่าน ATS แล้วก็ออกไปใช้ เนี่ยครับฟูวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาฟื้ฟื้ฟื้เข้ามานี่ เอาไปใช้ ก็ชุดนี้ก็จ่ายโหลดชัวร์ๆก็ประมาณ4กิโลวัตต์ถึง5กิโลวัตต์โดยใช้แอร์3ตัวโน่นครับ1 2นี่อีกตัว3ตัว ก็จ่ายเปิดแอร์กลางวันเนาะ3ตัว กลางคืนก็มีป้ายไฟด้านหน้าก็กินไฟอยู่ประมาณ 2,000 วัตต์ตลอดเวลา โดยชุดนี้ใช้แบต แบต18184เนาะ4ลูก เนี่ยครับ 9.4 กิโลวัตต์ 4ลูกในการจ่ายไฟกลางคืน ส่วนกลางวันแบตอะไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เขาชาร์จก็เต็มแล้ว เนี่ยครับ มันเต็มแล้ว มันไม่ชาร์จไม่ใช้แล้ว เนี่ยครับ มันจะดึงๆหยุดๆอย่างเงี้ย แอมมันจะอยู่ประมาณโวลต์ประมาณเนี้ยครับ ถ้ามันเต็มแล้วเขาก็จะตัด เนี่ยครับ โวลต์จะเท่าๆกันแหละครับ แบตเขาเต็มละ4ลูก เขาไว้จ่ายตอนกลางคืน คือไว้เลี้ยงพวก ป้ายไฟต่างๆในออฟฟิศเนี่ยเนาะ ส่วนกลางวันก็อินเวอร์เตอร์จ่ายหมดครับ เนี่ยครับ นี่ จ่ายอยู่เนี่ย 28% ข้อดีของการขนานเครื่องคือมันช่วยกันแบ่งเบาภาระแล้วก็ความร้อนเนาะน้อยลงเนี่ยอันนี้เครื่องนี้ 29% เครื่องนี้ 28 ความร้อนจะน้อยลงครับ น้อยลงเยอะเลย2ตัวนี่คือความร้อนจาก 12 กิโลวัตต์ก็เหลือ ตัวละ 14 กิโลวัตต์จะเหลือตัวละ 7 กิโลวัตต์ก็แบ่งกันมาความร้อนก็เลยน้อยลง ครับ ส่วนแบตการขนานแบตเราก็ใช้ตู้เนี่ยครับ ตู้นี้ เป็นตัวขนาน ตู้คอมไบ แบตเนาะขนานลงมา ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ทำขายเท่าไหร่ครับ เราก็ทำมาใช้อย่างเดียว ถ้าไปติดงานลูกค้าให้เขาเราถึงจะขายให้เขา แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยได้แยกขาย ก็ ออกแบบมาไว้ใช้เองเนาะ ก็รวมๆก็ ไฟที่นี่ใช้ วันหนึ่งก็ลองคิดดูประมาณ 5 กิโลวัตต์คูณ 5 คูณ 12 ชั่วโมง ก็ประมาณ 60 หน่วยละ 60 หน่วยบวกป้ายไฟกลางคืนกี่วัตต์นะ 2,000 วัตต์นะ ได้ไหม 2 ป้ายไฟกลางคืน
พันวัตต์นี้
อ่ะ พันอ่ะตีไป 1,500 ตีไป 12 ชั่วโมงก็ 6 เท่าไหร่วะกี่หน่วยวะ
ชั่วโมงละหนึ่งหน่วยดีไป
เชื่อเอาอีก 12 หน่วยก็เป็นประมาณ 75 หน่วยครับ อินเวอร์เตอร์ 2 ตัวนี้ก็ผลิตได้เนาะ ต่อวันโดยที่ใช้แบตตัวนี้จ่ายด้วยครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบตข้างบนหมดนะ เราก็จะมี AC จากด้านล่าง เนาะเข้ามาจ่ายช่วยด้วยนะครับ เป็น AC in จากด้านล่าง คือชุดแรกครับ เอามาช่วยจ่ายด้วยจากแบตด้านล่าง เพราะด้านล่างคืนก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน เดี๋ยวลงก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ถ่ายมานานมากพอละ แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันกับรีวิวอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ของเรา On Off Grid ตัว